กราบสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มอีสานสิพาสาวอีสานกับทีมงาน มาหาเก็บเห็ดพี่น้องเนี่ย ทีมงานพี่น้องทีมงานเก็บเห็ดคือเก่าครับทีมงานเลี้ยงอีหลานพี่น้อง มาติดตามกันพี่น้องสิมาเรื่องประมาณมื้อนี้เห็ดเห็ดกำลังออกมื้อแรกพี่น้อง กำลังออกมื้อแรกเห็ดมาติดตามพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเด้อ นี่ นี่เขาย้ายกันมาพี่น้องนี่แต่ละย้าย เห็ด พี่พี่น้อง ได้แล้ว เห็ดเพิ่งเขาสองดอกพี่น้องเดี๋ยวจะเขาป่าทั้งหลังเลยพี่น้องมามาติดตามกัน เขาไปหาน้ำกันสีมาหรือประมาณมือแรงจะมาซองตาพี่น้องเนาะ ยายเพิ่นแต่งตัวเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องกำลังเคี่ยวหมากอยู่ <laughs> มามามา ปลาเขาปลา พี่น้องมา ทีมงานกำลังเขาป่าพี่น้องหาเห็ด ปลาก็อยาก เบิดเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย มันก็เจ้าทางเนาะ เบิดเนี่ยละ พี่นาที่ยังบูเห็ดก็ได้ มามาพี่น้องมาเขาป่าหาเห็ดน้ำกันบ่ เคยหมันอยู่ป่านี่แหละเห็ดย่ำได้ก็ได้ สาวอีสาน มาสาวอีสานมาหา จากหากินพี่น้องเลย ฮะ เฮ้ย ไปเข้าเขาไปเข้าที่ไหนไป ป่านี่ก็มีกันดิ ป่านี่ก็มีกันนี่ นะพี่น้องเขาป่าแวะกับผู้เฒ่าแวะเขาป่าพี่น้องบ้าน ไป มาพี่น้องมา ให้ผู้เขาป่าแล้ว เอามีดมา ป่านี่ก็มาคือกันนี่ มามาเข้าทางนี้ พี่น้อง มันหมานมาหมานหาเห็ดน้ำกันเนาะ โอ้สาวอีสานพ่อเห็ดแล้วพี่น้องบ้านนี่ เอาได้ล่ะ
เอ้ยดอกกระดอกคือ
ได้ล่ะ
ของครับพี่น้อง
โอ้เห็ดเพิงอันนี้เห็ดเพิงเห็ดเพิงไงเหลืองเนาะ เห็ดเพิงเหลืองพี่น้องนี่
เออเอาไฟหาพี่น้อง
อ่า โอ้กระย้อนเพิ่นวันนี้จะหุ้มนี่เนาะไม่ใช่ผู้เนาะ แต่เห็ดเพิงดอกคือใบเอ็ด เห็ดเพิงคือใบดอกคือใบตองพี่น้องมันละหา เออ ต้องหา หาซาซาพี่น้องเห็ดเผิงอันนี้มันดอกคือใบตอง ดอกเหลือง พี่น้อง เข้าป่าที่สองพี่น้องป่านั่นก็บ่หมัน ป่าอีสาน เอาดอนไม้พี่น้องไป เฮ้ย ใส่เขาไปไหน ป่านี่แม่นบ่ป่าที่สอง มาที่ล่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาหาปลาที่สองพี่น้องไป อ่าห้ามกดสาวอีสานไป
มาพี่น้องบัด มาพ้อป่าเห็ดแล้วพี่น้องบัด ป่าแรกบ่ทันมีพี่น้องเนาะ มาป่าที่สองนี่จั่งไคแหน่นะพี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งเป็นหมู่ อ่าเอาอยู่ห่มเดียวพี่น้องเห็ดผึ้ง เทิงเอา เทิงถิ้มพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งมันเกิด สองมื้อสามมื้อมันก็เฒ่าเนาะพี่น้อง ห่าลางดอกก็เฒ่าเลยพี่น้อง ถ้าดอกใด หนุ่มก็ได้แกงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกใดเฒ่า ก็จะเน่าพี่น้องก็ได้เอาถิ้ม เทิงถิ้มเทิงเอาพี่น้องเอ้ย เกิดหลายคักพี่น้อง เพิ่น ดอกหนุ่มๆก็เป็นตาออนซอนพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ เปิดมานำขอนไม้ก็ยังพ้อพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งก็ได้ ลี้อยู่ในขอนไม้พี่น้องพู้นน่ะ หดตูอยู่อยู่พี่น้อง <laughs> เทิงขี้ดินติดเนาะพี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งใหญ่ เอาเอาดินออกจักหน่อยไปล้างก็ได้แกงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวอีสาน มาพ้อห่มเห็ดเผิ้งอีกแล้วพี่น้องโพดซี้เข้าไปทางใน บ่าวนมหมุนเข้าไปเก็บเห็ดเผิ้งทางในพี่น้องเอ้ยพุ่น เปิดออกมา เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง เป็นตาสะออนคัก พู้นพี่น้องเกิดซ้อนกันสามดอกสี่ดอก มีแต่เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งขาวพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนคักใบตองปกอยู่กับแม่นเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมามามา มาเก็บเห็ดผึ้งนำกันพี่น้อง ฤดูเก็บเห็ดผึ้งเริ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันครับ ดอกงามครับพี่น้องหมู่ติล่ะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมู่แฮ่งหลายครับพี่น้อง เปิดออกมา มีแต่เห็ดผึ้งพี่น้องกำคึกมึกอยู่ เก้าดอกสิบดอกเกิดอยู่หม้องเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนซ้อนครับเดี๋ยวดึงไม้อีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเนาะมาเบิ่ง เสียดายนะพี่น้องเก็บมาเอาเก็บช้าโพดเนาะ เก็บช้าโพดมันเฒ่าก็มีเนาะพี่น้อง ดอกใดเฒ่าก็ได้ถิ้มพี่น้องเอ้ย ห่าลางดอกเก็บขึ้นมาโยดนำก็มีพี่น้อง เนี่ยจั่งซี้ก็เฒ่าพี่น้องถิ้ม ใช้บ่ได้พี่น้องเฒ่า ให้มันเกิดใหม่อยู่นี่เนาะปีหน้า หาดอกหนุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเต็มกะตาเลยพี่น้อง เก็บเห็ดกับสาวอีสาน ดอกใหญ่ๆเต็มกะตาไว้เนาะพี่น้อง สุดท้ายนี่พี่น้องเนาะขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวท้ายหนุ่มก็สิให้เบิ่งผลงาน ที่หนุ่มไปเก็บกับสาวอีสานนี่นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้พี่น้อง หนุ่มอีสานกับสาวอีสานเก็บมา